จริงๆเรื่องเดินน่ะไม่ได้กังวลนะแต่ว่าที่ที่กังวลที่สุดก็คือเรื่องเข้าห้องน้ำ <laughs> ปวดฉี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้าวันนี้วันพุธนะเนี่ยเอ้ยหรือพฤหัสวะ พุธพุธวันนี้วันพุธ
อืม
ทาบาโก คือเขาเหมือนเป็นยาเส้นแล้วมาม้วนกันเองอ่ะ
ทาบาโก้นี้ก็ต้องมีขายอย่างอื่นอย่างลอตเตอรี่
อุ้ยแต่ตรงนี้คนเยอะดีเราไปหาคนเยอะๆกันดีกว่า แต่แต่ตรงนั้นคนไอเราเราเบี่ยงเบน <laughs> คนซื้อพรมกันเยอะเนาะ
อ๋อเออก็
อันนี้เป็นวงเวียน
แปลกนะทั้งทั้งที่ ใส่รองเท้าเอาก็ได้อยู่แล้ว
อ้าว มันถ้าปูพรมมันจะทำให้พื้นมัน ไม่เย็นไง ทำให้อบอุ่นมากขึ้นไง
อ๋อ
คือเหมือนความเย็นมันเพิ่มขึ้นมาจากพื้นใช่ป่ะถ้าปูพรมเอาไว้ทับก็คือทำให้มันไอความเย็นไม่ไม่ระเหยขึ้นมานะยังไม่ไปถึงไหนเลยลูกอมไปกี่เมตรแล้วเนี่ย
อ๋อ นะเม็ดที่สอง ตั้งแต่ตื่นมายังไม่กินนะ
เราวัดระยะทางจากการที่ออฟกินลูกอมไปกี่เมตร
หืม
ตรงนี้เหมือนแถวแถวสำเพ็งเลยเนอะว่าไหม
ผมมากิน sugar free
Sugar free ไม่ใช่
อ่า
sugar free นี่ไง
อืมอืม
<laughs> เหมือนเหมือนเก่งภาษาอังกฤษ แถวนี้ของขายเยอะจังเลยอ่ะ ตอนนี้ก่อนเที่ยงนะ
วันนั้นตลาดที่คนแรกมาเดินแล้ว
ตอนนั้นที่เรามา มันปิดหมดเลยเนอะเราก็นึกว่าอุ้ยทำไมมันร้างอย่างนี้วะแต่จริงๆเราก็คือเขาเปิดตอนเช้าถึงตอนบ่ายๆมากกว่า อันนี้เตาอบ เตาผิงแบบทำกับข้าวด้วยแล้วก็เหมือนทำความร้อนด้วย
ยังไงต้องเอาปืนมาเผาอ่ะ
มันเป็นไฟฟ้า ติ๊กติ๊ก ไม่ใช่ติ๊กตอกนะติ๊กติ๊ก เนี่ยไก่ติ๊กติ๊กอ๋อสงสัยว่าไก่เขาร้องติ๊กติ๊กหรือเปล่า อุ้ยคึกคักจังเลยเนาะ โหดูดิคนเพียบเลยอะตรงฝั่งนั้นน่ะ จากตัวเมือง เข้าซอยมาติดเดียวเท่านั้นกลายเป็นบ้านนอกไปเลย ตัวเมืองกับบ้านนอกนี่ห่างกันแค่คืบ
คำคำว่าตัวเมืองของที่นี่คือริมถนน
ริมถนน
ตึกริมถนนหลักทุกทุกอัน
แล้วคนเยอะๆมีเปิดร้านค้าเล็กๆแล้วพอเดินเข้ามาซอยแค่ก้าวเดียวเท่านั้นแหละกลายเป็นตึกร้างแบบนี้ทันที
อืม
เออเท่าที่เดินมานะประเทศนี้นะไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะ เวลาเขาจะข้ามสี่แยก เนี่ยก็จะเป็นวงเวียนรถมาทางนี้ก็วนไปทางนั้นไม่ต้องมีไฟแดงนะ แล้วที่นี่เขาก็หยุดให้คนข้ามด้วยนะมีทางม้าลายนะ ออฟเขาเดินเหมือนออฟรู้ทางเลย
อืม
ทางนี้ เฮ้ยรถมารถมาเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามทางนี้ ลุงลุงลุงช่วยพาไปหน่อยลุง
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะไม่
ลุงลุงช่วยช่วยช่วยพาข้ามถนนหน่อยลุง
เห็นไหมมันก็ไม่มาทำอะไรสักหน่อย
อุ้ย กลัวนี่เปิดประตูไว้ทำไมเนี่ย ไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังจะพาไปเขาลูกนั้น
<laughs>
ที่มี หิมะอยู่
โอ้โห ไม่ได้เตรียมอะไรเผื่อมาต้องค้างคืนเลยแถมยังจะเดินตัวปลิวมาอีก
<laughs> ไม่ได้คิ้วกระเป๋าอะไรมาเลยดูดิ
โอ้ยตั้งแต่มาที่นี่จีตัวปลิวตลอด
เดินตัวปิว <laughs> อิจฉาฝรั่งไงเวลาฝรั่งเข้ามาเที่ยวเขาชอบเดินตัวปิวใช่ป่ะ
แต่ว่าของเอามาแบกเยอะ
แต่ว่าของมันอยู่ในนี้ <laughs> มีกระเป๋าโดเรมอนมาด้วย มีคุยกันกลางถนนได้ด้วยเหรอ ปีนอะไรอ๋อถามทางโอ้โหถามทางกลางถนนจ้า
อะไร <laughs> รถนั่นก็หยุดตอบด้วย
ถามทางเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนฉันขอถามหน่อยถ้าเกิดไปทางนี้ไปทางนี้ไหมอะไร ว่าแต่เราต้องไปทางไหนวะเราข้ามสะพานได้ไหม เราต้องเดินข้ามสะพาน เอ๊ะแต่ในแผนที่ไม่เห็นมีสะพานเลยนะ มันเหมือนมันไม่ใช่ข้ามแม่น้ำนะมันเป็นทางข้ามแยกเฉยๆนะ ดูดิมันมีหลุมอยู่กลางถนนน่ะแล้วรถแต่ละคันจะต้องหลบหลุมนี้อ่ะดูดิ น่าสงสารมากอะ แล้วถ้าเกิดว่ามันตกหลุมขึ้นมาจะทำไงอ่ะ หลุมมันใหญ่มากนะแล้วมันก็ลึกด้วยนะ มันไม่ใช่แค่หลุมแบบบ่อๆหรอนะ
ไหนเดินไปส่องดู
ฮะ
อันนี้ไม่มีรถ
มันมีรถมาดิ เนี่ยมันมีรถมา ไปไปเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เรากำลังจะไปภูเขาหิมะลูกนั้น
อ่าจริงเหรอ
ย้ำมาสามรอบแล้ว <laughs> ออฟก็ไม่สะทกสะท้านสักที
อ่า
<laughs> ไม่หนุกเลย
อ่า ไม่เตรียมตัวเตรียมใจ
หุย น้ำสวยอ่ะเหมือนน้ำแข็งละลายเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูไหม
อืม
อุ้ย ม้า
เราปิดตุ๊กตาไว้
ม้าปีกลูกตา โอ้โห โหน้ำใสแจ๋วเลยอ่ะ
น้ำแห้งแต่สวยใส เฮ้ยนี่มันก็ไหลต่อไปวันนั้นที่เราไป อนุสรณ์สถานนั่นนี่ แต่อันนั้นกลับดูไม่ค่อยสวย
โอ้โห น้ำใสมาก น้ำใสแจ๋วมากเลยสวยด้วย วันนี้เปลี่ยนแผนกระทันหัน ไปอีกทางนึงแล้วก็จะกลับอีกทางนึง โหดู background ดิโคตรโคตรอ่ะโคตรโคตร เราพามาเที่ยวทะเลสาบน้อยสี่บ่อ <laughs> ขุดมาแบบเหมือนตั้งใจขุดมากอ่ะ
โอ้ยตรงนี้ไม่มีแทบไม่มีที่เดิน
เออจะไปยังไงอ่ะรองเท้าไม่ได้ใส่ hiking มาด้วยอ่ะ เอาไปก่อนเลย รองเท้าไม่กันน้ำด้วย <chuckles> เขาอนุญาตแล้ว
ทำไมต้องให้เขาอนุญาตด้วย
<laughs> อ้าย <chuckles>
อีกบ่อหนึ่ง
<chuckles> อีกบ่อหนึ่ง อุ้ยเสื้อ <chuckles> เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ระวัง
โอเค เย้ คนเมื่อกี้เขา เขา เขายืนดูเราไง เขาก็บอก เขาก็บอกไปได้ เขาถึงทำไปไปได้ โอเค ไปได้ใช่ไหม
มันได้อยู่แล้วแต่ว่ามันเปื้อนหรือเปล่า
แถวนี้มีแต่คนอายุเยอะๆนะว่าไหม
หนุ่มสาวคงไปเป็นแรงงานกันหมดแล้ว ก็คนที่เนี่ยเขาไม่ต้องขอวีซ่าไงถ้าเกิดเข้าไปยุโรป
เออเออ ใช่ใช่ ไปอิตาลี ไปทุกที่อะในเชงเก้นอะ ไม่ต้องขอวีซ่าเลยอะ เป็นเราเราก็ไปวะเชื่อไหม <chuckles> ไม่ต้องขอวีซ่าเลยอะ ไปทำงานที่นั่นได้เลยอะ
ก็
เฮ้ย ทำงานอะอาจจะต้องขอวีซ่า แต่หมายถึงว่าไป ไประยะสั้น เก้าสิบ วันอย่างเงี้ย
อืม ก็เหมือนกับที่เรารับพวกแรงงานประเทศเพื่อนบ้านมาทำงานนั่นแหละ ก็ถ้าอยากมาก็ให้มาไงก็ให้นายจ้างเป็นคนจัดการเรื่อง
เออ ก็ไม่ยากอะเนอะ
เผลอๆเขาไม่รู้จักคำว่าวีซ่าด้วยซ้ำ
เอาเป็นว่าถ้าเราเป็นอยู่ประเทศเนี้ย หนุ่มๆสาวๆอะเราก็ไป ไม่คิดอะไรมากเลย <chuckles> ที่อยู่ที่นี่ไม่มีอะไรทำ
เออ
มีแต่ทัวร์ ทำทัวร์โอเค แต่ทำทัวร์ก็จะได้แค่ตอนรู้สึกจะเป็นพฤษภาหรือมิถุนาจนถึงกันยาเองนะ ที่มันเป็นหน้าร้อนอะ
อืม
นอกนั้นก็เงียบเหงานะ มันเหมือนหน้านาเขาอะ เหมือนเรากลับไปทำนา ตอน อุ๊ย มีบ่ออีกแล้วอะ ที่เดินมาตรงนี้เพราะว่าจะได้ดูแม่น้ำอย่างใกล้ชิด แต่ไม่มีทางให้เดินไปเลยเนาะ
ผมไม่ยอม ถางทางไว้ให้เลยมี
ได้ยินเสียงหมาแล้วหวาดเสียวว่ะ มันสวยอ่ะ เนี่ยดูดิ คิดว่านะ ถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ยฝนไม่ได้ตกอ่ะ น้ำตรงนี้มันต้องแห้งว่าไหม ไม่ใช่น้ำตรงพื้นนี่นะ น้ำตรงแม่น้ำตรงนั้นน่ะจะต้องแห้งแน่เลยนะ
อืม
แต่ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มีหิมะตก เอ้ย ไม่ใช่หมายถึงน้ำจากภูเขาอ่ะ มันไหลตามมาไง มันก็เลยมีน้ำมากขึ้น
เออนึกขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ที่ยุโรปเนี่ยแล้วไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราเห็นแคชเชียร์หรืออะไรถ้าสมมุติว่าหน้าตาไม่ใช่เอเชียหรือหรือดำเนี่ยเผลอๆอาจจะเป็นคนแถบยุโรปตะวันออกเนี่ยไปทำงานก็ได้
เออเนาะ ใช่ใช่
แต่ว่าแรงงานราคาถูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นเราเราก็ทำ <chuckles> หมายถึงว่าสมัยถ้าเกิดว่าเราเรียนจบใหม่ๆนะ
ก็เหมือน
แล้วเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ถ้าตอนนั้นเรารู้ช่องทางอาจจะมาตั้งนานแล้วก็ได้ใครจะไปรู้
ตรงนี้ก็จะจากวิวแม่น้ำอันสวยงามไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงถนน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดนิดนึงว่าตรงเนี้ยที่มันมีเกาะแก่งหินอยู่กลางแม่น้ำเนี่ยนะอ๊อฟนึกถึงว่าถ้าเกิดเขาต่อสะพาน เป็นทางเดินแบบว่าซอกแซกอยู่กลางไอ้แม่น้ำพวกนี้เนี่ยนะ
สะพานไม้นะ
อาจจะไม้หรือไม่ไม้ก็แล้วแต่เป็นสะพานแบบทางเดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้นะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตอีกที่หนึ่งเลยเพราะตอนเราไปญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นเขาทำไอ้ทางเดินอย่างเงี้ยจริงๆอาจจะเลียนแบบที่ที่ปายก็ได้ก็คือท่ามกลางบึงโคลน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเลียนแบบที่ไป
เอ้ยหรือปายเลียนแบบเขาวะปายอาจจะเลียนแบบเขาก็คือเขาเป็นแค่บึงโคลนนะแต่บึงโคลนของบ่อน้ำร้อนนะ
เออ
ต้นกำเนิดของบ่อน้ำร้อนแล้วมันเป็นบึงโคลนรอบๆนั้นอ่ะเขายังต่อทางเดิน
เหม็นด้วยนะ
เออมันเหม็นกำมะถันของอะไรอ่ะมันเป็นจุดกำเนิดของบ่อน้ำร้อนอ่ะ
แล้วก็พาเด็กมาทัศนศึกษาตึมเลย
เออแต่อันนี้คือไม่มีแม้แต่ทางเดินลงไป ดูใกล้ๆเลยก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากจะเดินลงไปข้างล่างนะเนี่ย
เสียดาย
บุกน้ำลุยขยะต่อใครมาทิ้งขยะแถวนี้วะอยากรู้ว่ะ
โอ้มัน ขยันทิ้งมากเลยคนประเทศนี้ มี
เขาทำไมต้องดันด้นมาทิ้งขยะตรงนี้ด้วยอ่ะ
เออมีความทุ่มเทมาก และตรงนี้ไม่มีขยะทิ้ง
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มอสมัสยิด
อืม เสาไว้กระจายข่าว
เออ
เนี่ยมีลำโพงอยู่ข้างบน
ลูกพลับแบบที่ออฟชอบนี่เนี่ยต้นต้นนี้ไม่ได้อยู่ในรั้วไหม
ชอบแต่ว่าไม่ค่อยได้กิน
เด็ดกินได้ไหม เนี่ยเต็มเลยอ่ะ กระโดดไม่ถึง
มันก็ดูเป็นต้นไม้ธรรมดาแต่ทำไมมันงอก
ออกแต่ลูกเนอะไม่มีใบอ่ะ
เออนั่นก็เต็มเลยไม่มีใบเลยสักใบ
อุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
หรือใบมันกลายมาเป็น
แต่อยู่ในรั้วเขาอ่ะ
กลายมาเป็นลูกไปหมด
อุ้ยมีม้าวิ่งมา ม้าซาเล้ง
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> คนที่นี่เขาขับซาเล้งด้วยม้านะ <laughs> รับซื้อของเก่าแล้วก็ขี่ม้า
อ่ะก็ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวไงมาก็ต้องมารับจ็อบอื่นก่อน
อุ้ยเจอเด็กอีกแล้วอ่ะ กลัวเด็กอ่ะ เด็กที่นี่นะเขา เดินผ่านเราอ่ะเขาแบบทักทายฮัลโหล how are you แล้วก็ทื่อๆๆๆอะไรเขาไม่รู้อ่ะ
แต่สังเกตว่าต้องเป็นเด็กโตนิดนึง เดาว่าคุณครูคงสอนให้ทักทายนักท่องเที่ยว
อืม แต่เขากล้าแสดงออกดีไงแค่กล้าแสดงออกก็เจ๋งแล้วอ่ะ นี่ไงมันมีตกลงมาเนี่ยใครมาเก็บกินป่ะ นี่ไง นี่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 
โอ้นี่อุตส่าห์เก็บขึ้นมาเลยเหรอ
อ้าวให้ออฟกินไง
เฮ้ยมันอยู่บนพื้น
หรอ ดูดิเป็นพวงเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ยพวงหนึ่งอิ่มเลย
หน้าเด็ดเนาะ
เออปล่อยให้มันตกลงมาทำไมเนี่ยตกตั้งกี่ลูกแล้ว
เฮ้ยตกตกเต็มเลยนั่นน่ะ
ประมาณว่าเด็ดมาแล้ววางไว้บนบนโต๊ะหน้าบ้านบอกว่าใครอยากจะได้ก็เอาไปเลย
เออ เดี๋ยวไปซื้อกินดีกว่า วันนี้อาจจะเป็นวันที่เดินไกลที่สุดของเราเนาะ
อืมอ่ะมีวิธีอื่นตอนอย่างนี้เหรอ เดินแบบนี้ที่ไทยไม่ได้หรอกตอน
เออ
แบบเดียวก็แบตหมดละ
นั่นม้าไหม เฮ้ยม้าม้ากับหมามา สู้กันอ่ะ หมามันจะเห่าไหม เฮ้ยเดินห่างๆหมาดีกว่า หมามันมองอ่ะ เอ้ยแต่หมาข้างถนนไม่น่ากลัวหรอกแต่หมาบ้านน่ะ เห่าจัง
เขาก็ต้องทำงานเนอะต้องเข้าใจเขา
มีถังขยะแต่ว่าขยะเต็มเลย
ไว้แล้วก็ทิ้งแค่ไหน
ม้าผอมจังเลยอ่ะ ม้ามาคุ้ยขยะกินด้วย <laughs> มันเดินคนเดียวจะกล้าไหมเนี่ย <laughs> ถามทุกที่เลย
ลืมไปว่าเดินกับดีโน่อยู่ <laughs>
มันวังเวงไงไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่สะพานที่เราจะมานะ แต่มันเหมือนมีทางลงให้เดินนะ ไม่ไปเลยเนาะ เราอย่าไปหลงกลมันเลย
เออบิดกัน
เขาบีบให้รถ คนมารับเราด้วย มีคนใจดีมารับเราแล้ว This bridge I will stop this this bridge.
Okay, okay, okay.
Faleminderit.
Hajde.
Faleminderit.
Faleminderit.
Bye. Thank you. เฮ้ย มาแบบสบาย อุ๊ย ไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม เขานึกว่าเราจะจะไปไหนก็ไม่รู้เขาไม่ยอมหยุดให้เราเราบอกพอแล้ว พอแล้วแค่นี้พอแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ ที่ตุรกีอ่ะคาปาโดเกียก็มีคนมารับเราแต่เรา
แต่มันใกล้จะถึงแล้ว
เออ <laughs> เขาก็บอก ถึงแล้วเหรออุตส่าห์ให้ผลไม้มานั่งกิน
<laughs> คือเดินจะถึงอยู่แล้วอ่ะประมาณกิโลนึงอ่ะ เออเออก็ยังดีก็ยังดีอะไรอย่างงี้
เพิ่งมีคนมารับตอนจะถึง
แล้วแถมให้ด้วยนะ แถมระยะทางให้ด้วย <laughs> บอกว่าเอาเอาตรงนี้ตรงนี้เขาก็บอกว่า อืมอืมอืมเป็นอะไรผมก็ไม่รู้ เอาตรงนี้แหละพอแล้ว
อ๋อ นี่เหรอสะพานโรมัน คล้ายๆทีละหน้าแต่นั้นแค่เล็กกระปิดเดียว
นี่ แล้วถามจริงนะ กล้าเดินปะ
ทำไมถึงไม่กล้า
ฮะ ไม่กล้าเหรอเอ้ย
อ่ะทำไมถึงไม่กล้า
แล้วกล้ากล้าเหรอ
เออ
จริงเหรอ มันเป็นสมัยโรมันเลยนะ
อ๋อ งั้นก็ยืนรออยู่ตรงนี้แล้วกันเป็นเดิน
เฮ้ย เหรอ จริงเหรอ
อ่าทำไมถ้ามันอันตรายเขาจะเปิดไว้ทำไม
ไปดิไปไป อุ้ยออฟกล้าหาญมากอะใจเย็นนะ <laughs> อุ้ยไม่ไม่หันกลับหลังด้วย ออฟเดินไปไกลมากเลยอะ ต้องอ้อมไปตรงนี้เลยนะ ออฟเดินไปไกลมากอะ ว่าแต่มันเปิดจริงเหรอ มันให้เข้าจริงเหรอ เข้าได้ไหม เข้าได้เปล่า เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้าเข้ามาแล้วเว้ยเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เฮ้ยมันปลอดภัยเหรอ เขาให้เดินเหรอ สะพานสมัยโรมันเลยนะ เดี๋ยวมันปลอดภัยไหมอ่ะ มันปลอดภัยเหรอ เฮ้ย อ่าน่ากลัว กว้างเหรอ ออฟบอกกว้าง ซูมเอาออกมาแล้วเหลือตัวนิดเดียวเอง เฮ้ยสวยเนอะ เดี๋ยวไปยืนตรงนั้นบ้างมันปลอดภัยใช่ไหมอ่ะดูมันไม่ค่อยปลอดภัยเลย ฮัลโหล เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง <laughs> ฮะ ให้เข้าทางนู้นเหรอ เมื่อกี้ยังไม่เห็นมีคนเลย ทำไมอยู่ดีๆมีคนมาไม่ โห ตรงนี้ทางเข้าดีเลยเนอะ สงสัยออฟไปเข้าทางไม่ดี คนมาเยอะเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นมีคนเลย
เห็นไหมพอลุงมาแล้วก็ตามมากันใหญ่
เออ เขานึกว่าลงมาไม่ได้ไง
คือตรงนั้นมันอ้อมมาก เห็นอย่างนั้นแต่อ้อมก็เลยให้มาทางนี้
เออ เราอยู่ตรงนี้ตั้งนานไม่ต้องไอ้นี่หรอก อุ้ยมีเก้าอี้ด้วยอ่ะ เออ เออ อุ้ยแต่ว่าวิวไม่ค่อยดีเลยเนอะ ตรงนั้นมีที่เก้าอี้ไหม ตรงนี้ก็ไม่มีเก้าอี้เนาะ <laughs> มีเก้าอี้ด้วยอ่ะ
อ่าที่อย่างนี้แหละจ้า
มันก็แค่นี้ทำไมจะไม่กล้า เออ สวย วิวสวย เหมาะแก่การนั่งกิน ตรงนี้แหละ จะได้ร้อนๆอุ่นๆ เออ เราไม่ได้มานั่งชมวิวแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เพราะว่าเดินทางยาก
เฮ้ย ชมวิว ชมวิว ขำตอนที่ลุงกับป้าเขามารับเนอะ อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็ดี ก็ช่วยทุนทุนขาไปได้เยอะแหละ
เออ อีกนิดเดียวอาจจะเกือบโลก็ได้นะที่วิ่งมา
เออ รถเขาวิ่งเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วไง แต่เวลาถ้าเกิดว่าเราเดินอ่ะ มันอาจจะช้า
ไหนเราเดินไปกี่โลแล้ว
แต่แค่ตลกตรงที่ว่า เออ น่าจะมารับตั้งแต่ต้นทางเนอะ <laughs> จะถึงอยู่แล้วอ่ะ
เออ ไม่ต้นทางไม่ค่อยมีต้องมาตอนท้าย
แล้วเขาก็จะงงๆว่า เอ้า แค่นี้เองเหรอ อุตส่าห์จะมารับไปส่งในเมืองซะหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อหรือว่าเขาอาจจะมาวนสะพานนี้เพื่อเข้าเมือง
เออ
อันนี้ส่วนสองมีใช่ไหมเนี่ย
มีก็ซื้อหลายครั้งแล้ว
อ๋ออืมไม่กรอบ
อ้าวไม่เจอไส้ ไม่เจอไส้
ขาวขาว
นี่ไงไส้ขาว มันเป็นไส้นี่ สตรอเบอรี่นี่ไง นี่ กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนี้บ้าง โห ถึงขั้นเหงื่อออกเลยอะ ลอดใต้สะพานประวัติศาสตร์
อันนี้ขอเจ้าที่โรมัน
เออ ขออนุญาตเจ้าที่ก่อน
อนุญาตเจ้าที่โรมันถ้ายังไม่ขึ้นสวรรค์เอ้ย
อย่าพูดมาก ว้าว วิวที่หมายปองเอาไว้ เพราะว่าต้องต้องมาอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำ แล้วไอ้วัยรุ่นสองคนนั้นเขาแอบไปพอดรักกันหรือไง
<laughs>
ดูสิ เรามายืนอยู่ตรงใต้สะพานแล้วนะเนี่ย
ผู้ชายที่นี่นะไว้ทรงผมไม่เข้ากับฤดูเลย <laughs> ยังจะไถหัวเหมือนทรงนักเรียนไทยเลยอ่ะ
เกรียนมาก
ทั้งที่มันหนาวนะ
ไว้ผมให้มันปกป้องความหนาวหน่อยก็ได้
คือ คือเขาแต่งตัวขี้หนาวมากเขาใส่เสื้อหนาวอะไรเต็มยศแต่
แต่หัวนี่เกรียนมาก
เออ
อุ้ยหินนี้สวยมากเลยอ่ะ นี่ หินอันเนี้ย สีสวยอย่างกับแครอทเลย ว้าว นี่ โอ้โห สวยเนอะ เฮ้ย ที่นี่ไม่เห็นเขามีต่อหินเลยอ่ะ เอาหินมาเรียงเรียงเรียงกันอ่ะ เออ เราเอาหินมาเรียงเรียงกันมั่งไหม เก็บหิน มาเรียงกัน หินสวยเนอะ เหมือนหินแบบประดับบ้านเลยเนอะว่าไหมหินเหมือนประดับบ้านเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่
วางตรงไหนดี ตรงนี้ไหม
เอาเราเอาก้อนเล็กไปวางก่อนทำไมอ่ะ
ก็มารวมกันก่อนไง
จีกำลังวางหิน
เขาเรียกว่าเป็นการทำสมาธิ
นึกถึงตอนไปไหนอะเช็กรีพับลิกไอ้เยอรมันเองก็มีนะ
ญี่ปุ่นก็มี ว้าย
โถ่เอ้ยไม่เก่งเหมือนเด็กเลย
วิวตรงนี้แบบสุดยอดเลย เป็นที่นั่งแบบแม่น้ำ เป็นน้ำที่ละลายมาจากภูเขาอ่ะ แล้วแบบมันมันเย็นๆนะไม่ได้หนาวมากนะ แล้วมันมีเสียงน้ำแล้วก็ฟื้อฟื้อฟื้อมาแล้วรู้สึกดีอ่ะ รู้สึกดีมาก หินแถวๆนี้ก็สวยด้วยนะ เนี่ย หินสวยมากเลย หุยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เฮ้ย น่าเล่นน้ำอ่ะ ว้าว คงจะได้เวลากลับแล้วสินะ น่าจะได้นั่งนานๆหน่อยเนาะ หินกองนี้จีเป็นคนตั้งเองนะ แล้วถ้าเกิดว่าครั้งหน้ามานะ ใครเป็นคนมาแล้วยังเจอหินตรงนี้อยู่เนี่ย คนที่มาเจอจะต้องโชคดี เพราะว่ามันมั่นคงไง บ๊ายบายนะ วิวสวยๆ บ๊ายบาย เผอิญว่าอยู่ไกล มาบ่อยๆไม่ได้ เดินข้ามสะพานหินบ้าง เออ กว้างกว่าที่คิดนะเนี่ย โห มันกว้างอะเนี่ย โห โห สูงนะ สวยด้วย <laughs> สวยด้วย ปิ้นใคร ไม่ได้ปิ้นเรา
แหมตอนแรกยังไม่กล้าลงมาเลย
เราต้องให้คนอื่นมาลองก่อนไงเพื่อความปลอดภัย
เป็นประเภทที่ถ้าเห็นคนอื่นลองแล้วจะกล้าขึ้นกว่า
อืม ไม่เห็นแปลกเลย
กว่าปกติ
แปลกตรงไหน เราไม่ใช่ผู้นำ ต้องกลับจริง ๆ แล้วทีนะ ถ่วงเวลาอยู่ตั้งนานเด็กพวกนี้ก็ยังไม่ไปสักที
นั่นสิ คงคงไม่ได้รอเราอยู่นะ
เอ๊ะ
เขาทักมาจากสะพานนู้นเลย Where you came from?
<laughs> บ๊ายบาย
Bye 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 you สวย
To city. Thank you.
I didn't.
Thank you. บาเลมิเดล มีคนมารับด้วย ขับม้ามาเก็บขยะ โอ้โหวันนี้มาเร็วมาก
ไม่ใช่อิตาลี
เย่
เอ เลยไม่ได้เดินสิบหกกิโลเลย
ไม่พระอาทิตย์มันจะตกแล้วด้วย
Awesome.
Faleminderit.
ไปเลยไม่ได้
Faleminderit.
Awesome.
Thank you. บ๊ายบาย
Thank you. Bye bye.
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ให้ โอเค ไม่ลืมอะไรใช่ไหม
อ่ะไม่ได้ควักอะไรเลยไม่
เราไปทางไหน
ฮะแล้วก็ต้องไปทางนี้
อ้าวแต่เขาก็ไปทางนี้เหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอก <laughs> นิดนึงก็พอแล้วเราคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง จริง ๆ ตอนแรกเขาให้บุหรี่ด้วยแหละ เขายื่นบุหรี่มา เอาไหมเอาไหม หน้าอย่างนี้เหรอ
เออ
หน้าอย่างนี้สูบบุหรี่เหรอ ทำไมใจดีจังนะ
เออเออทำไมแต่ละคนใจดี แต่ก็ไม่มี tourist
ถึงสถานที่ที่คุ้นเคยแล้วใช่ไหม
แค่นี้
พอเราเราตรงกลับบ้านเลยใช่ไหม ไม่ซื้ออะไรนะ
นะเข้าซูเปอร์นิดนึง